ก่อนการรับชมคลิปนะครับหรือว่าไลฟ์ของเราอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้อง พัทนีย์ได้ในทุกช่องทางนะครับมาติดตามกันครับและเรามาอัปเดตข่าวสารวงการวอลเลย์บอลไปด้วยกันพร้อมๆกันในช่องทางของต้อง พัทนีย์ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับเอาละครับมาติดตามกับต้อง พัทนีย์ในการอัปเดตข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของน้องๆวอลเลย์บอลสาวไทยกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็เมื่อวานนี้ผมไปส่งแล้วก็ทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูแล้วก็เป็นบรรยากาศที่น่าชื่นใจจริงๆเพราะว่าผมเจอกับน้องๆเนี่ยอาจจะแบบเต็มๆแบบนี้ก็เฉพาะในช่วงการแข่งขันแต่ว่าในช่วงของลีกอะไรแบบนี้อาจจะได้ติดตามการผลแข่งแข่งขันเป็นผลงานเป็นอะไรบ้างก็ได้มีการพูดคุยบ้างแต่เมื่อวานได้เจอน้องๆก็ดีใจนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับอย่าลืมนะครับว่าแหมเจอกับผมแบบนี้ถ้าใครอยากสนับสนุนผมหรือว่าอยากจะติดต่อในเรื่องของโฆษณาหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่วงไหนเนี่ยก็สามารถติดต่อกันมาได้ก็ถ้ามีในเรื่องของปัจจัยมากขึ้นเนี่ยผมก็จะทำคอนเทนต์ให้มากขึ้นหรือว่าอาจจะบินไปเยี่ยมน้องๆในเวลาไปแข่งลีกเหมือนที่ผมเคยทำตอนที่ไปเยี่ยมบุ๋มบิ๋มกับทางด้านของเพียวในช่วงที่เขาอยู่ตุรกีด้วยนะครับจริงๆอยากไปทุกที่นะครับแต่ว่าก็ต้องมีผู้สนับสนุนกันด้วยนะครับยังไงฝากเพื่อนๆด้วยหรือว่ากด Super Thanks มาให้ก็ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่างนั้นขอขายของนิดนึงก่อนมาอัปเดตกันนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เรียกว่าอยากจะมีเสื้อแข่งขันนะครับให้เหมือนน้องๆเลยนะครับเป็นยังไงครับไปดูกันหน่อยนะครับก็แน่นอนครับสำหรับใครที่อยากได้เสื้อการแข่งขันนะครับเสื้อแบบนี้ใส่เหมือนน้องๆเป๊ะเลยนะครับก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับที่ Grand Sport ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์อยู่ที่หน้าร้านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่า TikTok เนี่ยถ้าซื้อทางช่องผมเนี่ยคนก็จะได้ส่วนลดไปด้วยนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวลองไปติดตามกันได้มีให้เลือกกันสี่สีด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีขาวสีดำนะครับและสีน้ำเงินนะครับทุกคู่ทุกอันทุกเสื้อเนี่ยก็จะมีลายควันนะครับข้างๆที่เป็นพุ่งโพยพุ่งในเรื่องของความสำเร็จออกมาที่เป็นคอนเซ็ปต์ของเขาและเสื้อที่น่าสนใจคือคอเนี่ยมันเป็นคอ วี แต่มันไม่มีปกนะครับแต่ว่ามันเป็นการดีไซน์ให้มีเหมือนปกสวยมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมไปซื้อก็ขอบคุณแกนสปอร์ตด้วยนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนด้วยกันเนี่ยแหละครับเพื่อนๆก็ไปซื้อหากันได้นะครับเอาล่ะมาเข้าเรื่องของเรานะครับไปอัปเดตในข่าวคราวของน้องๆกันหน่อยนะครับก็บอกบอกว่าล่าสุดหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าน้องๆได้เดินทางถึงทางด้านของประเทศจีนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเท่าที่ผมเช็คดูนะตรงนี้น้องๆเองไม่มีความกังวลใจอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเนี่ยครับก็บรรยากาศการลงเครื่องมาที่กรุงปักกิ่งก็มีทางด้านของเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปักกิ่งนะครับคุณเอกพัฒน์เปรมโยธินเนี่ยก็มาให้การต้อนรับถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งมาที่เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็แน่นอนมาก็ติดไม้ติดมือมีเรื่องของวงของว่างมาฝากน้องๆกันด้วยเพราะว่าหลายๆคนแหมมาทั้งทีก็อาจจะใช้คำว่า โอ้โห หนักนิดนึงนะฮะ อาจจะหิวอาจจะกินอาหารอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่าก่อนไปเนี่ยหลายคนได้ดูคลิปผมก็จะจำได้ว่าแม่น้องชมพู่ก็มีการพกข้าวหนงข้าวเหนียวไปด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณภาพการเคลื่อนไหวนะครับ มาจากทางด้านของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ทำให้แฟนๆได้ติดตามกันในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทีวีโซเชียลอะไรนะครับ นี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศการออกมาสนามบินก็ไม่มีอะไรเฟิงคุณก็เดินทางเหมือนกลับบ้านไปด้วยนะครับ แล้วก็ไปกับโค้ชออสก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรส่วนน้องช้างของเราเป็นไง โอ้โห นี่ครับ ไปถึงก็แอบบ่นนิดนึงนะครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้านี้นะ อันนี้ต่อกันมาเลยช่วงเช้าที่พี่ๆน้องๆทุกคน อันนี้พี่กิฟต์นะครับ น้องโมเมเอง หรือว่าออมสิน หรือบุ๋มบิ๋มเนี่ย สองคนนี้ก็สนิทกันนะ เขาก็อยู่ห้องเดียวกันก็มาด้วยกันนะครับ ก็มาเลือกอาหารนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ทานง่ายนะครับ น้องๆเองก็น่าจะปรับตัวกับเรื่องอาหารได้ได้ดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่ากินอิ่มนอนหลับในเรื่องสภาพความเป็นอยู่เนี่ย ผมว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะ เท่าที่ถามน้องๆดูเนี่ย น้องๆบอกว่าเออก็โอเค ถึงที่นู่นแล้วก็สบายดี แล้วก็อากาศล่าสุดที่ปักกิ่งอ่ะ ที่ผมดูมาเนี่ย อากาศประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้า อะไรเงี้ย ตอนเย็นๆอาจจะลดมาสัก สิบ สิบ ปลายๆ อะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าน้องๆน่าจะชอบกับบรรยากาศแบบนี้นะ มันก็จะมีในเรื่องของความเย็นความอะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆตัวเองเนี่ยผมก็เป็นคนชอบคนหนึ่งนะ กับอากาศที่มันเย็นๆหน่อย เวลาร้อนๆมันคิดอะไรไม่ออกนะครับ ก็หลังจากที่ทานอาหารไปแล้วมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ได้ติดตามกันก็คืออ่ะวันนี้โค้ชออสเองในช่วงเช้าเนี่ยโค้ชออสเองก็เลือกที่จะให้ซ้อมทันทีนะครับ ใช้คำว่าซ้อมทันทีเลยนะครับ เข้าโปรแกรมฝึกซ้อมกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าโปรแกรมการฝึกซ้อมในเช้าวันนี้เนี่ย ผมจะบอกว่ามันเป็นโปรแกรมที่ไม่ได้หนักมากนักนะครับ เพราะว่าแน่นอนโค้ชออสก็รู้อยู่ว่าอ่ะเพิ่งเดินทางมาถึงเพิ่งพักผ่อนได้เรียบร้อยดังนั้นมันก็ต้องมีในเรื่องของการยืดเส้นยืดสายนะครับ ที่เรารู้กันเพราะว่าน้องๆเนี่ยถึงก่อนสามวันใช่ไหมจะต้องมีการปรับตัวนู่นนี่นั่นโดยบรรยากาศการฝึกซ้อมเนี่ยเป็นการเรียกว่าทบทวนอ่ะเนี่ยเป็นการเล่นเกมอ่ะตบมาเอารับให้ได้นะครับ บุ๋มบิ๋มก็เป็นการรองบอลเนี่ยเห็นไหมฝึกสไลด์ด้วยคือจริงๆอ่ะนักกีฬาเขาไม่ต้องเรียกว่าฝึกหรอกเขาฝึกกันมาเป็นตั้งนงตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ามันก็เป็นเกมสนุกๆอ่ะจากเป็นหนึ่งคนเป็นสองคนอ่ะช่วย ไล่ระดับมานะครับ ความเข้มข้นมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไปถึงวันแรกมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้แบบหนักมากนะครับ น้องๆก็ยังยิ้มได้นี่เป็นการเสิร์ฟเสิร์ฟวางจุดหน่อย ซึ่งโอ้โหเนี่ยครับ ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ น้องๆก็ไม่ได้เครียดอะไรนะครับ แล้วก็การฝึกซ้อมมันค่อนข้างจะไหลลื่นไหลลื่นนะครับ มีออมสินนะครับ มีน้องโบกัญญารัตน์น้องเพียวกัปตันเพียวนะฮะ หลายคนก็ได้ชมอยู่แล้วดูครับอ่ะผมให้ดูต่อเนื่องไปเลยแล้วกันนะครับนี่ สิบแปด คนที่ไปครั้งนี้เนี่ย ผมยังยืนยันนะแบบที่โค้ชออสบอกแหละ ผมเอาอย่างนี้กัน ผมมองว่า สิบแปด คนที่ไปเนี่ย หลายคนอาจจะมีในเรื่องของ ทำไมคนนั้นไม่ติด คนนี้ไม่ติด ผมพูดในมุมผมแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าโค้ชออสทำทีมนี้มาตั้งแต่มกรา ดังนั้นเนี่ยเขามีการเก็บ stat นะครับ นักกีฬามาต่อเนื่อง ส่วนนักกีฬาที่ไปต่างประเทศ ก็จะมีเรื่อง stat ที่ประสานงานกับคนที่รับผิดชอบดูแลอยู่แล้ว ดังนั้นมันก็จะเห็นได้ชัดเจนแหละว่าแต่ละคนมีอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ย้ำนะครับว่าการแข่ง วี เอ็น แอล เนี่ยมันมีอย่างน้อย สาม สนามเนี่ย ผมว่าโค้ชออสเขาก็ค่อยๆเลือกนะครับ ในแต่ละสนามที่ใครจะไปใช้อย่างไร ผมบอกเลยว่า สามสิบ คนที่ส่งรายชื่อไปเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นทุกคนทุกรายการในปีนี้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะจ๊ะ ดูเล่นเกมกัน ดูบรรยากาศ ยูฟ่าบ้าพลังของเรานี่ก็แม่เป็นคนที่มีพลังเยอะจริงๆนะครับ ก็ต้องยกให้กับน้องยูฟ่าจริงๆนะครับ อ่ะเนี่ยบรรยากาศหลังการฝึกซ้อมช่วงเช้า ก็ถือว่าสบายๆนะครับ แล้วก็พอหลังจากฝึกซ้อมเสร็จเนี่ย ก็มีโปรแกรมไปเสริมพละกำลังนิดหน่อยนะครับ ก็เล่น weight training ต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับทางด้านของโค้ชออสนะครับ นี่ส่งน้องๆไปเล่น weight training กันเลยนะครับ เดี๋ยวกลัวจะแบบแม่มันจะเหงาหรือเปล่านี่ไม่มีเหงานะครับ ก็บรรยากาศการฝึกซ้อมครับนี่น้องเตยหัตถยาบำรุงสุขก็เรียกว่าเสริมกล้ามเนื้อหัวไหล่กันนิดนึงนะครับ ตีแรงๆ เดี๋ยวตีได้นี่พลังระเบิดกับน้องไก่นิดนึงนะครับ พุชออกมายูฟ่าเองสมชื่อยูฟ่าบ้าพลังจริง ผมให้เลยนะฮะสำหรับน้องยูฟ่าดูฮะแม่ยูฟ่าบ้าพลังนี่ยอมเลยยอมเลยนะครับ ก็นั่นนะครับเป็นความเคลื่อนไหวแล้วกันสำหรับของน้องๆก็สุขภาพร่างกายดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าการฝึกซ้อมวันแรกถือว่าได้ผลตามที่ต้องการนะครับ และโค้ชออสเองก็โอเคด้วยกับบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะอยากสงสัยว่าแบบเอ๊ะแล้วโค้ชออสแกว่ายังไงบ้างกับการไปฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูความรู้สึกนะครับ
นะครับ เพราะว่า โดยตัวผมเองก็คุ้นเคยกับสโมสรปักกิ่ง เพราะว่าก็อยู่ที่นี่มา สาม ปีนะก็ทราบดีแล้วก็คุ้นเคยกับฝ่ายบริหารของของที่นี่แล้วก็ตอนนี้ลูกศิษย์ที่ที่เคยเป็นนักกีฬาเก่าก็เป็นอยู่ฝ่ายบริหารแล้วเขาก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างที่เราต้องการเราต้องการความสะดวกสบายเหมือนกับที่เราอยู่ในแคมป์ทีมชาตินะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสนามฝึกซ้อมคือเขาก็ให้สนามแข่งจริงเลยนะก็ก็ฝึกซ้อมดีมากแล้วก็ facility เราใช้ทุกอย่างครบครันเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีห้องฟิตเนสด้วยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเราใช้ได้หมดเลยที่นี่นะครับ แล้วก็เรื่องของอาหารอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าอาหารเนี่ยทางสโมสรปักกิ่งก็จัดให้เราอย่างดีอย่างเต็มที่เพราะว่าก็เหมือนมาตรฐานเดียวกันกับนักกีฬาทีมชาติของจีนนะครับอันนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายในในการอยู่ที่นี่นะอยู่โรงแรมที่พักที่นี่ก็สะดวกไม่ต้องเดินไกลมากไม่ต้องเดินทางนะครับเราก็สะดวกสบายนะครับก็คิดว่าคงจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มาก่อนนะอย่างน้อยก็สามวันในการที่จะปรับตัวพรุ่งนี้เนี่ยกำลังที่จะ ประสานงานอยู่ทางโค้ชฝนคุณก็ประสานกับทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนนะครับเราอาจจะได้ไปซ้อมที่สนาม แข่งขันหรือสนามฝึกซ้อมจริงนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นยังไงแต่ว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนก็ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับในทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมกันนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่สโมสรปักกิ่งนะครับเรายังมีสถานทูตไทยนะท่านอัครราชทูตไทยก็ได้มาให้การต้อนรับที่สนามบินแล้วแล้ววันนี้ก็จะเลี้ยงต้อนรับเรานะครับคงไปทานอาหารไทยกันนะครับแล้วก็ เรื่องของอาหารไทยจากสถานทูตก็จะมีให้กับทีมเราทุกวันนะครับอย่างน้อยก็น่าจะเป็นมื้อเที่ยงนะนักกีฬาก็จะได้กินอิ่มแล้วก็ได้ ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วก็คงจะมีอีกสักหนึ่งวันนะครับท่าน ท่านทูตก็จะเลี้ยงอีกหนึ่งวันในวันหยุดนะคาดว่าน่าจะเป็น ประมาณวันที่เจ็ดนะครับประมาณวันที่เจ็ดมื้อกลางวันอีกอีกอีกหนึ่งมื้อนะครับแล้วก็คือณตอนนี้ก็ทางทางปักกิ่งแล้วก็ทางประเทศจีนเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะทางสถานทูตเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์กับคนไทยที่อยู่ในปักกิ่งนะครับได้มาชมมาเชียร์ที่สนามแข่งขันเดี๋ยวถึงเวลาที่ไปซ้อมก่อนที่จะแข่งขันจริงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะตื่นเต้นขนาดไหนนะตอนนี้เนี่ยเราทราบว่าสนามใหญ่มากนะเป็นสนาม ที่ใช้แข่งโอลิมปิกนะครับเราก็คงจะต้องเตรียมตัวอย่างเต็มที่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของสุขภาพของนักกีฬานะครับวันนี้ก็เราก็ทำการปรับตัวเพราะว่าเดินทางมันเหนื่อยมันมันใช้เวลานานพอสมควรในการเดินทางวันนี้ก็เช้านี้ก็ไม่ได้ซ้อมหนักมากนะครับก็เน้นในเรื่องของ skill แล้วก็เรื่องของ จิตใจนะครับความพร้อมด้านจิตใจแล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าฟิตเนสกันนะแล้วตอนเย็นเนี่ยครับเราจะฝึกซ้อมในเรื่องของเทคนิคและยุทธวิธีที่จะเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันนะครับ
เอาละครับ นั่นเป็นคำสัมภาษณ์จากโค้ชอ๊อก็ต้องบอกว่า โอ้โห ตอนนี้การประสานงานต่างๆ นานาเนี่ย ถือว่าสะดวกสบาย ผมใช้คำนี้เลย ใช้คำว่าสะดวกสบายได้เลยสำหรับทางด้านของทีมสาวไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับ แบบนี้อาหารไทยก็มีการฝึกซ้อมก็ดี การเดินทางก็ไม่ยุ่งยาก ถือว่าเป็นเรื่องดี ผมว่าเซอร์ไพรส์อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในในสนามแรกด้วยซ้ำ ถ้ามันแบบบรรยากาศมันผ่อนคลายทุกอย่างมันดูดี ทีนี้มาพูดถึงสนามแข่งขันหน่อยเพื่อนๆ หลายคนได้ฟังจากโค้ชออสคู่โค้ชออสบอกโอ้สนามมันใหญ่มาก มันคือสนามไหน เดี๋ยวผมพาไปดู สนามที่โค้ชออสบอกเนี่ยก็คือสนาม National Indoor Stadium ด้านนี้อ่ะด้านนี้สิ ด้านนี้ หรือด้านไหน ด้านนี้อ่ะด้านนี้พูดผิดนะฮะ ก็เป็นสนามที่เขาใช้ ค่อนข้างจะบ่อยมากนะครับสำหรับทางด้านของฟากฝั่งของ ของจีนเองเนี่ยเป็นสนามที่ ใหญ่มากนะ ผมใช้คำว่าใหญ่มาก ใหญ่ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันว่ามันเป็นยังไง คือสนามแห่งนี้เนี่ยเขาทำขึ้นเนี่ยเพื่อเรียกว่าใช้ในกีฬาโอลิมปิกเกมส์นะครับที่ปักกิ่ง นะครับในปี สองพันแปด ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาใช้ การจุเนี่ยได้ประมาณสัก สองหมื่น คนนะสำหรับความจุแต่จริงๆตอนนี้เขาปรับมาแล้วก็เป็นทางด้าน หนึ่งหมื่นแปดพัน ที่นั่งนะครับใช้ก็เป็นที่นั่งแต่บางครั้งเนี่ยมันสามารถปรับตรงกลางคุณเห็นไหมที่มันเป็นในเรื่องในเรื่องของ พื้นที่ใช้สอยอ่ะเขาสามารถขยับให้มันใกล้มาได้ดังนั้นเนี่ยถือว่าถ้าคนเต็มเนี่ยมันใหญ่มากนะครับมันก็อาจจะต้องให้นักกีฬาไปปรับสภาพก่อนดูสิใหญ่มากนะ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น ที่นั่งแล้วแต่การจัดการแข่งขันของแต่ละรายการเนี่ยผมบอกเลยว่าเออมันนักกีฬาถ้าแบบไม่ชินมันก็จะมีความตื่นเต้นซึ่งอ่ะแน่นอนว่าในการแข่งขันปีนี้เนี่ยในในสายของเราเราก็ได้เจอแน่ๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นเองก็ไม่มีปัญหาอะไรผมว่าการโปรแกรมการเจอเนี่ยเอาจริงๆผมว่าเราก็ไม่ถึงกับยากมากนะโปรแกรมในวีคแรกเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวหลายคนอาจจะลืมว่าเอ๊ะโปรแกรมวีคแรกลืมหรือยังอ่ะนี่ผมไปดูโปรแกรมวีคแรกให้ เราจะแข่งขันกันที่ปักกิ่งอินดอร์สเตเดียมแห่งนี้ National Indoor Stadium เนี่ยทั้งหมดสี่นัดนะครับก็จะมีเจอกับโปแลนด์ใช่ไหม วันที่สี่มิถุนายนวันที่ห้าเจอกับเบลเยียมนะครับวันที่หกเจอกับตุรกีพักหนึ่งวันแล้ววันที่แปดเนี่ยเจอกับฝรั่งเศสนะครับก็แข่งที่ทั้งหมดดังนั้นก็ต้องเรียกว่าไปปรับตัวกันให้เรียบร้อยนะครับซึ่งผมมองว่าจริงๆเกมแรกเนี่ย ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมมันก็ อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ไหมอาจจะได้นะครับแต่ว่าจริงๆตัวผู้เล่นของฟากฝั่งของโปแลนด์เองเนี่ยเขาก็ได้มีการส่งมาบ้างแล้วนะครับก็ใช้กันว่าชุดใหญ่จัดเต็มเหมือนกันนะเท่าที่ไปเช็คไปดูมานะตรงนี้นะครับเอาเบื้องต้นแล้วกันผมผมไปดูให้ว่าไอ้เขาส่งใครมาบ้าง เอาชื่อคุ้นๆก่อนนะครับเอาชื่อคุ้นๆก่อนสำหรับการแข่งขันมาเนี่ย ก็จะมีทางด้านของโกลอฟสกามีคอเนลุกนะอันนั้นที่ที่ส่งมาที่เรารู้จักอยู่แล้วมีลูคาซิชนะครับที่เรารู้จักซีเนียนสกา แน่นอนครับก็จะมีทางด้านของ ฟากฝั่งเนี่ยโอ้โหหลายคนนะครับยูโรซิกสตีเซียก มาครบนะครับผมใช้คำว่ามาครบดังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนแต่ว่าอ่ะแน่นอนโค้ชออสไม่ได้ครั้งแรกที่ทำเกมแบบนี้ มันอาจจะมีการปรับหมากปรับอะไรเดี๋ยวดูน้องๆน้องๆเองหลายคนเนี่ยไปเล่นในเจอบล็อกใหญ่ๆมาละที่ได้คุยกับบีมนู่นนี่นั่น ก็ถือว่าน่าจะปรับตัวกันได้ดีเดี๋ยวลองดูอีกทีครับว่าการฝึกซ้อมต่อจากนี้เนี่ยเวลา สามสี่ วันเนี่ยน้องๆจะมีการปรับตัวเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็นี่คือทั้งหมดครับที่วันนี้ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลได้ติดตามกันนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามกด Super Thanks มาให้กำลังใจก็ได้นะครับหรือว่าอยากติดต่อก็สามารถติดต่อทางอีเมลได้เลยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนรอติดตามวอลเลย์บอลไทยเชียร์ไปด้วยกันกับพวกเรานะครับแล้วก็ปีนี้กับคอนเซปต์ของ Grand Sport นะครับเรียกว่ามากันแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ Unstoppable Face นะครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับเสื้อแข่งเสื้อแข่งขันในช่องทางของผมด้วยแล้วก็ช่องทางออนไลน์ของ Grand Sport วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.